คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยให้สัมภาษณ์ถึงมาตรการการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบลงทุนรัฐวิสาหกิจ คือกระทรวงการคลังเนี่ยเขาเล็งเห็นว่าความจำเป็นของการลงทุนในการเติมเม็ดเงินลงสู่ระบบในงบประมาณปี 67 เนี่ยล่าช้าครับซึ่งทำให้ประเทศเนี่ยขาดแรงผลักทางการคลัง ซึ่งรัฐวิสาหกิจเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนที่สำคัญครับเพราะมีกรอบวงเงินลงทุนกว่า 240,000 ล้านบาทโดยกระทรวงการคลังเนี่ยออกมาตรการให้รัฐวิสาหกิจเนี่ยดำเนินการตามนี้ครับ 1. ครับกำหนดเป้าหมายในการเบิกจ่ายงบลงทุนรัฐวิสาหกิจไม่น้อยกว่า95%และดำเนินการอย่างเคร่งครัดครับรวมถึงรัฐวิสาหกิจเนี่ยจะต้องพิจารณากำหนดเป้าหมายดังกล่าวเนี่ยเป็นตัวชี้วัดของผู้บริหารสูงสุดของรัฐวิสาหกิจด้วย 2. ครับให้รัฐวิสาหกิจเนี่ยเร่งรัดการลงทุนแล้วก็ลงนามสัญญาให้แล้วเสร็จเนี่ยรวมถึงเร่งลงนามในสัญญาต่างๆภายในเดือนมีนาคมปี 67 ครับ 4. ครับให้รัฐวิสาหกิจปีปฏิทินปรับปรุงงบลงทุนระหว่างปี 67 ให้แล้วเสร็จในไตรมาสแรกครับและให้รัฐวิสาหกิจในปีงบประมาณที่ยังปรับปรุงไม่แล้วเสร็จเนี่ยให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในมีนา 67